เฮ้ยนี่อยู่หน้าผมพวกเนี่ย
อยู่ข้างใน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
คนหนึ่งข้างใน
โอ้โหเจ็บแล้ว ไป ผมไม่ต้องหมด
อันนึงอันนึง ไอพี่ระวังนะมาแล้วนะ
โอ้โหพอดีเลยเดี๋ยว
Kill. Get the dog tag and help them return to the battle. Trap deployed.
เอส เล่น ไฟด้วย
Chip terminal is almost ready. Hacker incoming.
เอา
เฮ้ยเจ็บแล้วพี่เอาเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เขามีปืนโหลดกันหมดเลย
ระวังนะพี่เขาชุบแล้ว
อยู่ข้างหน้าพี่เล็กอยู่ข้างหน้าพี่ข้างในเล่นไฟเล่นไฟ โอ้โหเอสรัวชิบหายเลย
The safe zone.
อยู่นี่พี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว สวย
พี่มนต์เขามาน่าจะมากับพี่มนต์
ใช่แต่มนล่วงมาแล้วล่ะ
คนล้มไปแล้ว แต่ยังไม่หมดนะ
น่าจะเกิดได้พี่มนต์แต่ไม่รู้ลงไหน
Get the dog tag. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
อ๋อมีเติมลูกสองด้วย
เขาของฟูแล้วคุณโอมอ่ะเมื่อกี้ผมโดดไปยัดเขาแต่สู้ไม่ได้
Hacker incoming.
ใครวะ
ปืนเขาแรงกว่า
ยังเจอ3 ตัวนะ
Airdrop.
ไป
Hacker incoming.
แฮกเจอตัวหนึ่งนะ
บอดปะวะตรงนี้พี่ อ๋อเรียกล่าง อ้าวตาย
<laughs> พี่เล้งบอกผม
แบบ
ยิงแม่แทบตาย เล้งบอก
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsed. Airdrop has been delivered.
มีคนเปิดปะเนี่ย
เรียงเอาเลยพี่
กลับไปกลับ
ใช่มันบั๊ก ต้องมีคนเปิด
อ้าวเฮียละ
โอ้ดูพี่งั้นไป
มาพี่เล็กพี่เล็กมาพี่เล็ก
เร็วเร็ว
หยิบสีละ
ไปเลย
Hacker incoming.
ตัวเดียวครับ ยิงไปแล้ว
Delivered.
สีแป๊บนึงพี่
อันนึงผมเจ็บ
โอนไปแล้ว
โอเคโอเค กำลังไปกำลังไป
หลัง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 
Don't give up.
เขาชุบกันแล้ว
เฮียละ
Return to the battle.
เขามีคนเล่นพยาบาล
Trap deployed.
พี่ระวังหลังนะพี่ตรงนี้ ครับ
Airdrop has been delivered.
อยู่ตรงนั้น3ตัวนะข้างหน้า เข้าซ้อนต้องซ้อน
เยอะอยู่ข้างหลังผมไม่เห็น โอเคซ้อน
อยู่ไหนพี่
ลงเลยพี่ลงแล้วครับยิง
ลงไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ตายแล้วครับพี่
ระวังพี่โจแก
โจดาวแล้วพี่โจดาวพี่โจดาว
ไม่เห็นรอยตีนนะ
โจดาว
อ๋อนี่ไงนี่ไง
แจ็ค หมดแล้วกระสุน
ยัง
ดาวหนึ่ง
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่ง
Your teammate has scanned your dog tag. Wait.
หมดแล้วดิ
หมดโอเค
โอเคสวยหมด
หมดพี่หมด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 ครับหมด
พี่ขับแทนผมหน่อยได้ไหมผมมี ZLG ยิงฮอ
ผลไปเจอ 3ตัวดักรอบอกไม่ทันใช่ครับ จังหวะผมคิดว่าเขาไม่มีพยาบาลด้วยแหละ
ขับแทนหน่อย ผมมีZLGยิงฮอ
อ๋อนี่ไงหมีข้างล่างข้างล่างนี่เสาอยู่นี่รถจอดอยู่เนี่ย นี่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 
สโน อุ้ย
Trap deployed.
อยู่นอกผมหน้าวงหน้าผม สโนมาแล้ว
ออกนอกวงไปแล้ว
ไปพี่ อ้าว พี่ก๊อฟออกมาก่อนได้ไหมฮอ
ออกมาแล้วแตกแล้วแตกไปแล้วครับ
ระวังตายวงนะพี่ โอเคโอเค
Hacker incoming.
เอาเลยยัดเลยยัดเลย
รถ
ยิงรถยิงรถ
มองไงตายนะ
คนแนวตายไปตรงยิงเขาเนี่ยแหละ
นับ
ไอตั
ตาย
วแดง หลุดไปได้นะ
อะไรอยู่รถ
ข้างบนนะตัวแดงอยู่ข้างบนนะ
ตัวหนึ่ง
ยิงเขาไม่ตายด้วยแหละ
เขาใช้
นี่สไตล์เฮ้ยข้างหลัง พอมาหนี
ฮอ
พี่เล็กอย่าเพิ่ง
ข้างหลัง
มายัดนะ
ขึ้นนะพี่
โอเคพี่เห็นละ โดนระเบิดที่อะไรวะ
นกนก
บูบู
ตัวนึงพี่ผมโดนระเบิด
ลงมาแล้ว อยู่บนหัวนะ
พี่เล้งผมขอเกาะ
ระวัง
รถตุ่มที่ผ่านเลย
ฟ้าหน่อยพี่ ผมไม่มีเกาะ
เอาหมี
พี่เอา
มีเกาะฟ้าไหม
เอาหมีครับผม
โอเคพี่ได้แล้ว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 
ล่วงที่หลุดล่วงตัวหนึ่ง
มานะ
หมดแล้วเปล่า
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนกำลังขึ้นมา
มาหน้าผมหน้าผมหน้าผมมาละ
ตั้งป้อมอยู่อันนี้ตีนึงนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
Teammate is scanning your dog tag.
หมีมาแล้วนะหมีอยู่ข้างหมีแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
A full threat state. System online. System online. System online.
ได้หนึ่งได้หนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เลยเข้าเลย
เขาอยู่ข้างบน
หมดแล้วป่ะ หมดแล้ว
หลังคาหลังคา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหลังคา
พี่ก๊อฟ
หมด
พกยาเลยสวย
Yo, ship ready for upgrade.
หนุนแม่สาไปก่อนเดี๋ยวก็โดน
แม่งโดนป้อมล็อกแม่งปัญหาใหญ่มาก เลย
Airdrop has been delivered.
ไม่หรอกพี่ไม่ได้แฮก ด้วยแหละเพราะว่าพี่ตายก่อน
ไม่แล้วผมไม่มีกลด้วยเหรอพี่ เอาเลยเข้าเลย ไป
เอาหอลงมา
โอ้ยฮอดิดเยอะโอ้ย โทษทีพี่
ไป
Trap deployed.
ไปเลยไปเลยไปไปไปเลยไป
ขึ้นแล้วฮอ
ปล่อยตัวนึง
เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างนี่ อยู่ข้างล่างตัวรถบรรทุก
เย้ยก็ตก
ยังไม่หมดนะระวังสไนนะเขาเพื่อนเขา ออกไม่ได้
ไประเบิดระเบิด ระเบิดเขามาจากฝั่งไหน
อยู่ตรงข้าง
พี่ฝั่งนี้ครับ
ในฝั่งนิวเคลียร์
ล่างนั่นแหละ
Sniper incoming.
พี่
สองตัวครับแฮกละ
ใช่พี่ข้างหน้าเราเนี่ยแต่ว่าอีก
Trap deployed.
หนูบาฝาโอมปะวะ
ใครเล่นขวานมาเขาไปไหม
เขา
เจ็บนะ
แหลกแหลกแหลก เอาใครวะน่ะ
ข้างล่างอีกคนข้างล่างอีกคน หมด
โอ้เกือบตาย
โอเคสวย ไม่เจอนานแล้วนะ สองชื่อพวกนี้
อยู่บนเนินเลยพี่อยู่บนเนินเลยพี่
ระวังในบ้านมีตัวหนึ่งนะในบ้านเนี้ย
Hacker incoming.
แฮกละแฮกละ
The safe zone is collapsing.
ข้างหลังควันผมนะพี่ เขาอยู่ข้างบนหมดแล้วพี่อยู่ข้างบนหมดแล้ว
ตายวงกันหมด
Trap deployed.
โดนระบบโดนพี่
แล้วเขาโดดลงข้างล่างนะ
ออกขวาแล้วพี่ออกขวาแล้ว
อืม
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งพี่สวย
ตัวนึงนั่นแหละ
ทองทองอยู่บนพี่
ล่วง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง นั้นอยู่ข้างล่างแล้ว
อีกตัวหนึ่งข้างล่างอีกตัวนึงข้างโดนแถบแล้วโดนแถบแล้ว มอสซ้ายซ้าย
พี่มอสพี่หลังพี่มอสพี่มอส
คำไว้คำไว้
อยู่ล่างพี่อยู่ล่างที่พี่มอสพี่ตีอยู่อะหน้าพี่ตี สวยพี่
โอ้โหไม่ทัน อันสุดท้ายไม่ออก